สวัสดีค่ะ พี่น้องปอป่ายสู่สุขคนเต้ยลาเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ อุ้ย วันสุดท้ายของรอบนี้นะครับ ครับ เล่นได้ไหม สู้ๆมันวันแรกแค่นั้นแหละ พรุ่งนี้ก็ ถ้าว่างก็ให้เพื่อนแกะผ้าให้พรุ่งนี้ อันนี้เป็นอะไร
แม่หนูไม่ได้ขายของแล้วหนูเก็บนี่
เสื้อผ้าส่วนตัวเหรอ อ๋อจะเอาไปซักเหรอ ได้เอาไปรถบัสก็ได้ หาที่ว่างๆใส่ วันนี้ซอก็จะ เครียดเครียดนิดนึงนะคะ เพราะว่าเงินออกนะคะวันนี้ เดี๋ยวไปหาหน่องมะนาวก่อนครับบัดนี้
ตำบลในบ้านไงเดี๋ยวจังว่ากัน
โอ้ยหน้ายังหน้ายังผ่องเลยนะนี่อุ้ยในกล้องหน้าผ่องมาก
เมื่อยหลาย มันบ่
เออแบบ ชอบมาก
เพราะว่าเราใช้แป้ง
เป็นเป็นเป็นคนที่ชอบโทนสีปัดแก้ม โทนตามันแมท สีปากแมท
เราใช้รองพื้นที่
ไม่เอามา
ผสมเองค่ะ
อ๋อ
แมน
ใครสนใจก็
สั่งซื้อได้
เพราะว่าเรากวนเอง
<laughs> แต่ว่าบ่มีขาย มันเป็นรองพื้นที่หมดอายุแล้วค่ะ
<laughs> เรากวนเองขายเองใช่ไหม
ปาก็ได้ไหม บ่ได้เดียว
อหย่างคือได้พวงมาลัยอหย่างนั่น
พอจะบ่ได้ตัวลง
พวงมาลัยอีหยัง เป็นได้บ่
เอาเอานี่ ใส่หม้อนึ่ง
อ๋อ นี่ไง อันนี้ฉันรู้นะว่าได้จากไหน
เออ น่ะ
เพราะมีคนแอบกระซิบฉันอยู่
นี่คอนเทนต์เขา
นี่
มีขนมอมยิ้ม
หม้อหนึ่งนี่
อ่ามันใส่นั่นก็ยังเก็บของมาแล้วอยู่
นี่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 เออ
<laughs>
ปิดฝาก่อนลูก
เออ ได้หมองยูดีได้ล่ะเนาะ
เอาหมดเลยป่ะนี่ ปิดฝา ปิดฝา เจ๊เอ๋
หนูหนูหนู
เราอยากไปเรียนกับพี่ๆคนตัว
แลนออบหลังห่านอยู่
นั่นบอก
เออกระเทยแลนครบอยู่
ใครตัวเพิ่นอัน ปีเพิ่นเบิ่งซอยอยู่
อุ้ยหลายคนเมืองซอยอยู่นี่ตะพัวไปหยอก
อืมแล้วก็พูดนั่นพูดนี่อุ้มไปยอ
นี่ค่ะ ลงหม้อนึ่งแล้วนะคะ
พร้อมอบ
พร้อมแล้วนะคะ เมนู
อบ ไม่ใช่ชุดหนูนะเป็นสีส้มอ่ะ
อาชีพสีส้มของผมเอง
เจ๊กุ้งซอกุ้งอะไร ยากัด
อืมกัดโหลด กัดโหลดประหยัดแขวบิน กัดคักๆหม้อหนึ่งอะ
พอแล้วกัดมือเขานี่แหละใส่ท้ายรูปเนี่ย แล้วนี้
เอามาเดี๋ยวจะพาย
ไปเขาไปตะขาดป่ะบัดนี้เออโอ้ยถึกหัว
เออ ไปตะขาดบ่นี่
จับเอาให้แล้วก็จับเอา นี่ นี่ กระเป๋าอันใหม่
<laughs> หนูลงหม้อแล้วนะคะ ที่อยู่ใหม่หนูนะคะ
เออคือมาอยู่นิ่งแถวบัดนี้เพื่อนเย็นนะคะเนาะ ไป ของเราก็ มา สองโล แม่แม่เทให้มันก่อนนะ
เดี๋ยวพอในงานจะได้มือแล้ว อาทิตย์หนึ่งบอก เมื่อหนาวเอาเงินเดือนไปวันที่หา เงินในวันที่เท่าไหร่ เอาเอาเงินบอกมีเงินใส่บอกเอาบอก
นี้เงินเพิ่งออก วันนี้ค่าตัวแดนเซอร์ออกนะคะ
อาทิตย์ตาใครนะเด้อ
นี่ ผู้ดูแลทุกอย่างคือน้องพดนะคะ เก็บทุกอย่าง เฮ็ดดีแฮง
คนหลายแห้งมือนี่
จักจี้ อย่าเลียค่ะจักจี้
สวัสดีครับ
โอ้ย อย่าเลีย มันจักจี้
มา
นู่นค่ะ เอาไปไว้ฟิวเจอร์พาร์คเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
<laughs> ยกลังไปไว้ที่ฟิวเจอร์พาร์คเลยค่ะ
หาหาเอาไปหมก
เออ
ใส่หม้อพอดีฟักฟักอัน
ลงแล้ว ลงหมอแล้วเรียบร้อย พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วพร้อมแล้วขนไม่ต้องหลก
นี่น่ารัก
ขนอ่อนกำลังดี เป็นแต่ยาก
อ้าอย่าเลีย นับ มีตังค์อย่าเลีย
เนี่ย
อ่ะ ใส่รถจอดอยู่ใส่ โอ๊ย จักหน่อยก็ปีนเฮาลงนี่ล่ะ อู้ทางพู้นเพิ่นก็ไปส่งน้องนะคะ อุ๋งอิ๋งพู้นๆย่างไปเป็นกลุ่มใหญ่เลย เอานี่ถ่ายคลิปก่อนสิครบละ
ไปถอเขาจะรับแล้ว จะกราฟไปแน่ ฉันไปหาเงินบอกอยู่ฉันไปหาเงินบอกอยู่แล้วมาฉันศูนย์ ถ้าว่างโหลดมาเดี๋ยวจะจีบอกว่ามันอยู่ใส่
แต่เราบักได้น้อยนะ
นี่เด้
มา
คนอยากออกจากมหนึ่งแล้ว
อ๋อหัวหัว อ๋อ แม่ แม่รู้ปะ
รถปะป๊าตัวนะ
ไปหลังรถย้าย ไปได้อยุดา
บ่ต่างกัน ทางนั้นก็ยิ่งกว่านี้แหละ
อบอุ่น
ของหลังรถหลายหลาย
มันน่าอากาศหนาวมันว่าให้มาห่มเลย
อากาศหนาวให้กูห่มสุดคุ้ม
เห็นแล้วเอามาห่มเอาห่มไปเอง
เมื่อวานก็บ่แวงไว้ห้อง
อันนี้จะเอากลับบ้านไง
อ๋อ จะกลับบ้านเหรอ
ถ้าฟังกันแค่ไอได้ล่ะรถไอกะเต็มอาญะคือกัน
รถผู้ใดรถรถหมอลำบ่ว่ารถผู้ใดก็คือ หาหม้องไว้บ่ได้
รถไอวัดแห่งคักเด้อรถไอวัดนี่สุดยอดเลยปิงกิ้งมาได้เลย
ทุกทุกคันค่ะ ทุกคันสิเป็นจั่งซี้ล่ะ จักของกินของใช้ ของจิปาถะ แนวเราใช้รถเป็นบ้านเนาะ
ครับเลยอ่ะ ว่าเรากลับขอนแก่นก่อน
แม่ก็ว่าสิเมียเลยน้องก็บ่อยากนอนแล้วเข็ดคัก หอบกระเป๋าแล้วเนาะตีหาเครื่องคนกระเดือกกระเดือมันก็นอนเนาะสั่นเดิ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 นอยู่
แม่กลับไปครับ
ร้อยเอ็ดเลย ทางเดียวกัน ยิงตรงเลยนะ
หมอยิงกลับขอนแก่นเลย
ค่อยไปเอา ก็มีคนก็อยากนอนแล้วโรงแรมไม่ย่าน
โอ้ถ้าสั่งขายเพิ่นครับแน่นอน
แม่น ฮะ
เอาไปกลับขอนแก่น
ว่าสิแหบ
แสดงว่าวันนี้จะกลับบ้านใช่ไหม
ว่าได้กลับสกลนครดิ
กลับใส่
กลับไปไปพักไกลๆงาน
อ๋อบอก
แม่นแหละแต่แค่ส่งเสร็จก็จังก็จังถึง
ป้าเนี่ยจะเข้าบ้านแพงไง
มันคืออันนี้คลิปของเราเปิดประตูได้
เปิดได้อยี่ดอก มาแล้วทางนู้น
เอาอันนี้แล้วนั่งฟัง
กาก็จะไปแล้วเด้ครับพี่น้อง ส่งน้องวันนี้ก็มาเดิมครับส่งน้องนะครับจากไหนก็สิลงคลิปแล้วเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อค่ะไปแล้วบ๊ายบาย